Fall Guys Ultimate Knockout เอ้ย เดี๋ยว มันอ่านว่าไงวะ คาโน คานอครับโจ๊ก ทุย คานอก คานอ คานก คานอกเกาคาโนเกาอานอกกอทุยช่างแม่งแล้วหายหน้าหายตากันไปตั้งนาน ไม่คิดว่าในชาตินี้จะต้องกลับมาเล่น Fall Guys season 3 อีกนะเนี่ย ในเมื่อเราไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดี ล่าสุดก็เพิ่งลงคลิป Dead Space ไปเอง ดูชุดผมดิ ชุดยังเป็นรูปหมาป่ากากๆอยู่เลยอะ คนอื่นเขาพัฒนาแฟชั่นไปถึงระดับคริสต์มาสระดับต้อนรับหน้าหนาวแล้วดูของผมนี่เป็นชุดสเกอร์กังอะไรวะเนี่ย ลืมแนะนำตัวกันไปเลย โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Fall Guys season 3 นะครับผม เอาละวันนี้ผมก็จะมาสานต่อ จะเรียกผู้ว่าสานต่อดีไหมเพราะว่าผมห่างหายเกมนี้ไปโคตรนานเลย ตอนแรกผมคิดเคยทำคอนเทนต์ว่าจะต้องเอาที่1มาให้ได้นะครับผม แต่ จากนั้นผมก็ห่างหายไปเลย ไม่เคยได้ที่1อีกเลยนะครับผม ไม่กลับมาเล่นอีกเลย แต่วันนี้ที่ต้องกลับมาเล่นก็เพราะว่าไม่รู้จะลงคลิปส้นตีนอะไรดี ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี ก็เลยเอาคลิปนี้ลงก่อนแล้วกัน มาไอด่านเสี่ยงทายประตูนี่ผมเล่นโคตรบ่อยเลย รับรองว่าผมผ่านได้สบายแน่นอน ไม่มีอะไรที่ Foxtail ทำไม่ได้ Fall Guys มาดูกันว่าฝีมือผมยังจะพัฒนาได้อีกหรือเปล่า ไป ผมมั่นใจว่าประตูนี้แน่นอน มั่นใจจบ เราไปช้าๆดีกว่า ช้าๆได้พาเล่มงาม แต่ช้ามากก็ไม่ดีเดี๋ยวแพ้อีกกู ไปเร็ว วิ่งไป นั่นแหละ ประตูไหนวะ เฮ้ย ประตูนี้แน่ ประตูนี้นอน ประตูนี้แน่นอน โอ้โห กะไว้แล้วว่าต้องเป็นประตูนี้ ประตูนี้ นั่นแหละ ขอบใจมาก ดัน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 กูมา ดันดันดันกูมา นั่นแหละ จะเปิดเอ้ย โอ้โห เป็นไงอะ นี่ขนาดที่โหลเจ้า ที่โหลเจ้า โอ้โห ขอบคุณมากครับพี่ค้อน โอ้โห ขนาดที่โหลแล้วเนี่ย ล้างท้ายยังมานำหน้าได้อะก็คิดดูเอาแล้วกันว่า ขนาดไม่ได้เล่นบ่อยยังได้ขนาดนี้ นี่ถ้าเล่นทุกวันนี้จะขนาดไหน ผมว่าระดับเซียนเลยก็บอกให้ เก๊กไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ท่านแน่ต้องเก๊ก เก๊กเก๊กนั่นแหละ แหม่แค่นี้ไม่ได้ขี้เล็บกูหรอก <laughs> ด่านต่อไปจะเป็นอะไรมาพิสูจน์กัน ด่านส้นตีนเลยวะเนี่ย คุ้นๆนะเนี่ย อ๋อไอ้ด่านนี้ อ๋อโอเค ทรงตัว ไม่ยากเท่าไหร่ จัดมา คนก็เริ่มน้อยลงแล้วนะ โอเค ไป ล่วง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  ชิบหายแล้วเราล้างท้ายแล้วเนี่ยไม่เป็นไรช้าๆได้พาเล่มงามจำไว้นะผมสุภาษิตนี้สามารถช่วยคุณได้ทุกเมื่อช้าๆได้พาเล่มงาม เราไม่ต้องไปรีบรีบทำไมเราชนะอยู่แล้วรอรอรอ ผมว่าเรามาผิดทางหรือเปล่าวะ นั่นแหละลงมาต่ำอีกหน่อยต่ำอีกหน่อยถูกต้องแล้วครับ เย้ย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 นั่นแหละโอ้โหเป็นไงล่ะ ค่อยๆนั่นแหละรีบไปรีบไปรีบไปเอาละเส้นชัยอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะอุ้ยเกือบตกเกือบตก <laughs> มองไม่เห็นทางไม่ได้ดูทางเมื่อกี้ดูแต่เส้นชัยโอเคสีเหลืองดีกว่าไปสีเหลืองดีกว่า เฮ้ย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 ยังไงอะยังไงอะยังไงยังไงเรียกล่วงดิครับรออะไรล่ะพี่น้อง ยังไงสีเหลือง สีเหลืองไม่ล่วงนะสีเหลืองมึงต่ำลงหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยมึงต่ำลง <laughs> เหมือนแกล้งอะอะไรวะเฮ้ยทำไมตานี้เหมือน <laughs> ไม่ผ่านวะใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบรีบหน่อยก็ได้นะรีบหน่อยก็โอเคนะโอเครีบหน่อยรีบหน่อยกูไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไหนสักอันนึงอันไหนสักอันนึง ไปแล้วเร็วเข้าอู้เราชนะอ๋อคนสุดท้ายคนสุดท้ายอะเป็นไงอะ <laughs> เกือบที่โหล ที่โหลเลยแหละแต่ว่าที่โหลที่ได้รับชัยชนะนะครับผมเข้าเส้นชัยก่อนเป็นคนสุดท้าย แหมเกือบไปแล้ว ยังทันน่ะโอ้โหเป็นไงผมยังเกาะได้อยู่ อย่างน้อยก็มาวะตานี้มันต้องได้แหละ กำแพงไททันเหรอโอ้โหสบาย มาครับมา ผมมองเห็นเส้นทางที่ต้องไปแล้ว แต่จำไม่ได้ว่าไอ้ปุ่มกระโดดเกาะนี่มันยังไงวะ อ๋อนี่จำได้แล้วโอเค อ่ะช้าๆได้พาเล่มงามเราไม่รีบเราไม่รีบเอ้าเราไม่รีบเราไม่รีบโอเคไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ขอบคุณครับที่ลากมาให้ขอบคุณมากโอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เราขึ้นอันนี้ก็ได้นะ ขึ้นอันนี้ดีกว่า ขอบคุณมากที่ลากมาให้ นั่นแหละสวยงามขอบคุณครับขอบคุณครับ จะเอ๋ย กำแพงสุดท้ายแล้วเว้ยเราเกาะไปนั่นแหละ จุ๊บอุ้ยไม่ถึงอันนี้เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกาะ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 นั่นแหละ แล้วก็กระโดดไปเกาะถูกต้องแล้วครับสวย อุ้ยไม่ถึงไม่ถึงว่ะ เวรกรรมเวรกรรมเวรกูเวรกรรมแล้ว เวรกรรมชิบหายแล้ว อ่ะ เกาะโอเคอันนี้ต้องอุ้ยจบลบ เอ้ยรอดโอ้โหเป็นไงอะเป็นไงอะจบเปล่า ผ่านไหมเนี่ย ไม่ผ่านเหรอ game over พ่อ เอ้ยรอดโอ้โหเป็นไงอะเอ้ยรอดโอ้โหเป็นไง ไอ้จบเปล่า ผ่านไหมเนี่ย ไม่ผ่านเหรอ game over พ่อ โอเคก็เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันใหม่ถ้ามีโอกาสนะ <laughs> โอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Foxtail Gaming กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราอ๋อแล้วก็ขอบอกวันเวลาการลงคลิปนะครับผมจะลงอาทิตย์ละ3วันก็คือ วัน อังคารวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับผมลงอยู่3วันนะครับผมปรับเวลาใหม่และปกติจะลงทุกวันแต่รอบนี้จะลงแค่3วันนั่นเองเวลาก็เป็นช่วงเช้านะครับผมตั้งแต่7โมงจนถึง10โมงนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็ประมาณ6โมง6โมงถึง4ทุ่ม เอ้ยมันไม่เย็นแล้วเนาะ <laughs> ประมาณนั้นแหละเวลาประมาณนั้นผมจะลงตอนนั้นแหละโอเคประมาณ6โมงถึง2ทุ่ม2ทุ่มถึง4ทุ่มอะประมาณนั้นนะครับโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Foxtail Gaming กันด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ